ลูกรักทั้งหลาย สำหรับเทปหน้านี้ เวลานี้เป็นเวลา 4 นาฬิกา ของวันที่ 21 เมษายน 2521 เมื่อเช้ามืดพอตื่นขึ้นมา หลังจากที่นอนก็เกือบจะตีสี่ เวลายามจะหลับประมาณตีสามเศษ เวลานี้ก็รู้สึกว่าเป็นเวลา 15:14 น.หลังจากล้างหน้าเสร็จ ก็ถือโอกาสมาเล่าเรื่องสำหรับการเดินทางคราวนี้ สู่บรรดาลูกทั้งหลายฟัง หลังจากที่ออกเดินทาง มาจากกรุงเทพ เข้าไปในเขตของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมื่อเข้าไปในบ้านของท่านพันเอกเล็กพันตำรวจเอกเล็ก ปอตี้แล้ว ปรากฏว่าทั้งสองคืนมีบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนมารักมาคับข้างมาก รู้สึกว่าเขาเหล่านี้มีศรัทธาเป็นอย่างดี คืนแรกแม้แต่เจ้าของบ้านจะปกปิด ก็ยังมีข่าวรั่วไหลไปหาประชาชนแถวนั้น พากันมาหลายท่านสำหรับคืนที่สองซึ่งเป็นคืนสุดท้าย ก็เดินทางก็มีคนมามากหนักยิ่งขึ้นจนกระทั่งล้นจากบริเวณห้องรับแขก ความจริงบริเวณห้องรับแขกของท่านก็รู้สึกว่ากว้างขวางใหญ่โตมาก แต่ทั้งนี้จะเห็นมันว่าเพราะอาศัยความดีของเจ้าของบ้านเป็นสำคัญ เพราะเจ้าของบ้านเป็นคนมีน้ำใจอบอ้อมอารี รักเพื่อนบ้าน แล้วก็เป็นผู้ทรงธรรม ที่กล่าวว่าเป็นผู้ทรงธรรมจะเห็นได้ชัด เฉพาะท่านพันเอกเล็ก ปอตี้ เห็นว่าท่านเป็นคนพูดน้อย และมีจิตเมตตาปราณีเป็นอย่างมาก สำหรับภรรยาของท่าน เป็นคนพูดเก่งแต่ยิ้มแย้มแจ่มใสน้ำใจชื่นบาน พวกคณะของเราทั้งหมดไปวันนั้นมีแต่ความสดชื่นหรรษา ทุกคนก็บอกว่ารักท่านเจ้าของบ้านทั้งสอง แล้วก็รักท่านพันเอกประสาน กับ คุณนายสมพิษ ตลอดจนทุกคน เพราะว่าทุกท่านแทนที่จะเห็นว่าพวกเราเป็นแขก ดูเหมือนว่าทุกท่านจะเห็นว่าพวกเราเป็นลูกเป็นหลานของท่านมากกว่า ความดีอย่างนี้บรรดาลูกรักทั้งหลายจำไว้เป็นตัวอย่าง คือว่าการเที่ยวไป จงอย่าเที่ยวดูแต่ภูมิประเทศ จงอย่าเที่ยวไปดูแต่เพียงว่าอะไรมันมีข้าว มันมีค่ามากที่ไหนมีของสวยที่ไหนควรจะซื้อ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ถ้าเราดูก็รู้สึกว่าจะดูแต่ผิวเผิน แต่ถ้าหากว่าเราจะดูถึงจริยาของคน ทำไมคนนั้นเขาจึงมีคนรักมาก ทำไมคนนี้เขาจึงมีคนเกลียดมาก แล้วทำยังไงบ้านนี้เขาจึงจน เพราะอะไรบ้านนี้เขาจึงรวย ดูแล้วก็เอามาคิด คิดแล้วก็ทบทวนต่อไปว่าคนจนก็ดีคนรวยก็ดี คนที่มียศใหญ่ก็ดีคนที่มียศน้อยก็ดี ใครเขามีความสุขมากกว่ากัน ความสุขนั้นจะมาจากไหนเห็นท่านพันตำรวจเอกเล็กปอตี้เวลานี้ท่านมีสุขอยู่กับธรรม ท่านไม่เคยพูดถึงว่าความสุขที่มีนั้นมาจากยศถาบรรดาศักดิ์ หรือมาจากความร่ำรวย อารมณ์ที่น่าคิดจุดหนึ่งก็คือว่าท่านพันตำรวจเอกเล็กปอตี้คนนี้ พ่อเคยพูดถึงว่าท่านเป็นคนไม่โกงไม่ทุจริตมาในสมัยเป็นตำรวจ เคยพูดกับตำรวจคนอื่นๆในสมัยปัจจุบันและอดีต ว่าเขาเหล่านั้นไม่อิ่มไม่เบื่อในการแสวงหาลาภสักการะ <coughs> จึงหันมาถามท่านว่าสำหรับท่านรอง ท่านเคยเป็นรองผู้บังคับการจังหวัดกรุงศรีอยุธยา เมืองนี้ถ้าข้าราชการอยากจะรวยก็รู้สึกว่ารวยไม่ยาก จึงบอกว่าถ้านี่แสดงว่าท่านรองผู้บังคับการตอนนั้นโง่ไปนิดหนึ่ง ที่โกงกับเขาไม่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่จะได้มาต้องได้มาด้วยการไม่ผิดกฎหมาย และก็ขาวสะอาด จึงมีทุนน้อยกว่านายตำรวจปัจจุบัน ที่เขามีอาการอยากจะได้ทุกอย่างผิดกฎหมายก็ชอบอยาก ว่าถูกกฎหมายก็ชอบ ท่านก็เลยบอกว่าเท่านี้ก็รวยพอแล้วครับ เพียงทรัพย์สินที่บิดามารดาให้กับเงินเดือนที่เก็บหอมรอมริบมา ซึ่งไม่ได้ใช้ไปในทางที่ไม่ชอบคือว่าท่านเป็นคนไม่ชอบสุราและเมรัย ไม่ใช่ท่านติดสุราเมรัยหรือว่าสุราเมรัยมาติดท่าน เป็นปัจจัยให้ท่านผู้นี้เก็บหอมรอมริบทรัพย์สินได้ดี ท่านก็เลยบอกว่าเท่านี้ผมก็รวยแล้ว ความรวยจริงๆมันอยู่ที่พอ เท่านี้แหละลูกรัก จงจำความสุขใจของท่านไว้ว่าท่านมีความพอท่านยังสุขใจ เพียงแค่เงินเดือนกับเงินที่ได้มาในทางสุจริต ออกจากราชการแล้วก็มีเงินใช้มีบ้านอยู่ มีสถานที่อยู่อย่างเป็นสุขอารมณ์ใจก็เป็นสุข และนอกจากนั้นจิตใจของท่านก็สนใจในสมถภาวนาวิปัสสนาภาวนา ตัวอย่างประเภทนี้น่าคิด แล้วก็มาถึงจุดนี้จะต้องคิดกันอยู่สักนิดหนึ่ง คิดว่าเพราะอะไร จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จึงอดน้ำ ทั้งที่มีน้ำตก แล้วก็เพราะอะไรชาวคลองปาง มีน้ำอุดมสมบูรณ์ทางราชการยังต่อท่อน้ำมาให้ ที่เป็นอย่างนี้เพราะมีความเข้าใจ ว่าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่มีน้ำตก แต่ว่าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เขาบอกขาดแคลนน้ำทั้งนี้ก็เพราะว่าคนไม่เห็นความสำคัญของน้ำตกเป็นปัจจัยอย่างหนึ่ง แล้วว่าแต่เฉพาะอย่างยิ่งคลองปางอุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำ แต่ว่าขาดไฟฟ้าคนทุกคนต้องการไฟฟ้าแต่ว่าทางราชการต่อประปาไปให้ เป็นที่ไม่ถูกใจของชาวตลาดคลองปาง แต่นี่พ่อไม่โทษข้าราชการฝ่ายปฏิบัติการ เห็นจะเป็นเพราะความเห็นว่าความมีสำคัญต่างกันระหว่างไฟกับน้ำ ทางราชการอาจจะเห็นว่าน้ำมีความสำคัญมากแล้วคลองปาง แล้วขอโทษคลองวาน คลองวานนี่อยู่ใกล้ทะเลเกรงว่าน้ำที่หามาได้จะไม่พอทางราชการจึงได้จัดหาน้ำไปให้การที่มีกำลังใจไม่เสมอกันระหว่างการฝ่ายปกครอง และคนที่อยู่ในพื้นที่ก็เป็นเรื่องน่าหนักใจนิดหนึ่ง อย่างนี้ลูกทั้งหลายที่เป็นข้าราชการ หรือไม่ได้เป็นข้าราชการหากว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ต่อไปในภายหน้า ก็น่าจะเอาเรื่องนี้ไปคิดว่าอะไรเป็นของก่อนอะไรควรหลัง งานที่จะพึงปฏิบัติมีความสำคัญอยู่ว่าอะไรจะเป็นของก่อนอะไรหลังเท่านั้น เมื่อวันที่20 วันที่ 17 เมษายน 2521 ตอนเช้าเวลา 7:30 น.ลาท่านเจ้าของบ้านเดินทางต่อมาจังหวัดชุมพร แล้วก็ตั้งใจมาจังหวัดกระบี่ ระหว่างการเดินทางก็รู้สึกว่าเป็นไปด้วยดีไม่มีอะไรขัดข้อง เดินทางเรื่อยๆมาเห็นป้ายจังหวัดอำเภอพะทิวและอำเภอท่าแซะ มองไปทางด้านทางซ้ายมือไม่ไกลนักเป็นเขตของพม่า ก็รู้สึกในใจว่าดินแดนแห่งนี้ก็เป็นดินแดนประวัติศาสตร์ เมื่อเข้าเขตจังหวัดชุมพรถึงสามแยก ที่มีปั๊มน้ำมันปรากฏว่าท่านหม่อมหลวงวรวัฒน์ นวรัตน์ ผู้อำนวยการ โรงไฟฟ้าฝ่ายผลิตสายใต้ ท่านไปรอรับอยู่แล้ว หยิบนาฬิกาขึ้นมาดูเห็นว่าเวลา 10 นาฬิกาเศษนิดหน่อย ท่านจึงได้นำมากินข้าวกลางวันกันที่อำเภอหลังสวน สำหรับอำเภอหลังสวนนี่รู้สึกว่าเป็นอำเภอที่พ่อเห็นว่าเป็นของใหม่ เพราะว่าอำเภอนี้ผ่านทุกคราวไม่เคยแวะ เข้าไปในอำเภอหลังสวนก็เป็นเรื่องแปลกที่เจ้าของร้าน ขายอาหารอยู่ในห้องเดียวกันแต่เป็นสามเจ้า กลับกลายเป็นคนที่ไม่ถูกกันจะต้องกินข้าวอย่างมีระเบียบ ซื้อของใครกินตั้งเก้าอี้ของคนนั้น ถ้าไปซื้อของคนอื่นมามันตั้งเก้าอี้ของอีกฝ่ายหนึ่งเจ้าของ เขาจะไล่ให้ไปนั่งเก้าอี้ที่เขาจัดไว้โดยเฉพาะแต่ละเจ้า ถ้าจะว่าถึงความมีระเบียบก็รู้สึกว่ามีระเบียบดี แต่เดี๋ยวว่ากันถึงใจปราณีกันก็รู้สึกว่าจะขาดไปหน่อย เป็นอนุว่าทั้งสามฝ่าย สามรายด้วยกันที่เป็นผู้ขายอาหารในห้องนั้น ก็เข้าใจว่าจะไม่รักไม่สามัคคีไม่ถูกไม่ต้องกัน เห็นจะเป็นเพราะเรื่องผลประโยชน์เป็นสำคัญ ขณะที่มานั่งอยู่ที่อำเภอเขตอำเภอหลังสวน อารมณ์ใจก็มีความรู้สึกอยู่นิดหนึ่ง ว่านับตั้งแต่ออกจากอำเภอหลังสวนเป็นต้นไป เราอาจจะเป็นบุคคลที่มีคนรักเป็นพิเศษ จะมีคนคอยสังเกตการเคลื่อนไหวของเราว่าเราไปไหนกันบ้าง และคนที่แสดงความรักประเภทนั้นมันก็เป็นที่น่าหนักใจของพวกเราเหมือนกัน ว่าความรักประเภทนี้มันเป็นความรักประเภทที่ฝากความอาลัยไว้มากกว่าฝากความคิดถึง มองสายตาบุคคลบางคน ไม่ได้เดาคิดว่าเขาเป็นศัตรู แต่รู้สึกว่าเขาจะมีความแปลกใจในยี่ห้อรถของเรามากกว่า ร้านอาหารร้านนี้แปลกปรากฏว่าไม่มีห้องถ่ายปัสสาวะเข้าใจว่าจะเป็นห้องเช่าชั่วคราว ใช้ขายของในเวลาเช้าถึงเวลาตอนเย็นและตอนค่ำเล็กน้อยเท่านั้น เมื่อเวลา 12 นาฬิกาตรง ก็ออกเดินทางจากหลังสวนมุ่งหน้ามา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในช่วงระหว่างทางก็รู้สึกว่าดีปลอดทั้งหมด แต่ว่าก่อนที่จะถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีปรากฏว่าเจ้ารถต่องแต่ง เกิดยางไม่ดีต้องทำการเปลี่ยนยาง คิดถึงจังหวะจุดนี้ก็ มาคิดในใจ ว่าเป็นเพราะอะไรรถคันนี้วิ่งจากทางเหนือถึงทางใต้ตะวันตกตะวันออกมาแล้ว ใช้ระยะเส้นทางกันมากปีนี้เราเดินทางกันตั้งแต่เดือนธันวาคม 2520 แล้วก็มีหมายกำหนดการติดๆจะต้องไปหยุดเอาแค่เดือนกรกฎาคม 2521 เป็นงานเกี่ยวกับสาธารณประโยชน์ สงเคราะห์บุคคลผู้ยากจนเข็ญใจในถิ่นทุรกันดารที่หาที่พึ่งได้ยาก แต่ว่าความเมตตาปราณีของคณะเรา กลับเป็นที่เพ่งเล็งของบุคคลบางพวกบางคณะ ซึ่งหาว่าขัดผลประโยชน์บ้าง ทำดีเกินหน้าบ้าง ก้าวหน้าเกินไปบ้าง และเรื่องทั้งหลายทั้งหมดที่พูดมานี้ขอลูกทั้งหลายจงอย่าคิดว่าเป็นของแปลก จงทำความรู้สึกว่านั่นเป็นของธรรมดาของพวกเราทุกคน และก็เป็นของธรรมดาของชาวโลกโลกจะหาความสุขด้วยการสรรเสริญไม่ได้ โลกจะมีความพอใจแต่เฉพาะการนินทาฝ่ายเดียวไม่ได้ นินทาและสรรเสริญเป็นของธรรมดา เมื่อเวลา 4 นาฬิกาเศษนิดหน่อย ท่านหม่อมหลวงวรวัฒน์ก็นำเข้าไปที่โรงไฟฟ้าฝ่ายผลิตของจังหวัดกระบี่ ทำการเปลี่ยนยางกันที่นั่น เจ้าหน้าที่ของโรงงานไฟฟ้ามาหากันคับคั่งทั้งนี้ก็เพราะว่าท่านผู้อำนวยการของท่านไป ได้อาศัยห้างนั่งอยู่ในห้องประชุมกันทั้งหมด ปรากฏว่าในห้องประชุมหรือในโรงไฟฟ้าส่วนนี้ช่างมีความสุขเหลือเกิน มีเครื่องปรับอากาศกำลัง 45 ตัน 2 เครื่อง ผลัดเปลี่ยนเวียนกันใช้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อุปกรณ์ต่างๆในการใช้ไฟฟ้าต้องอาศัยความเย็นเป็นของสำคัญ เป็นไฟฟ้ากังหันไกไอน้ำ อยู่เป็นเครื่องใหญ่สำหรับเครื่องเล็กๆเห็นว่าจะเป็นไฟฟ้าสำหรับใช้น้ำมันหรือแก๊สก็อาตมาก็ไม่ทราบ กำลังตั้งใหม่อีก3 เครื่อง เมื่อเจ้าหน้าที่ทำการเปลี่ยนยางเสร็จได้สั่งสนทนากับเจ้าหน้าที่ของโรงไฟฟ้าตามสมควร เวลา 14:44 น.ก็เดินทางออกจากโรงไฟฟ้า ยางที่ใส่ไม่เรียบร้อยก็เข้าไปปรับยาง ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์นี่เป็นจังหวัดที่ประกอบไปด้วยความเศร้าโศกและความสลดใจ เมื่อสมัยที่ท่านหญิงวิภาวดีรังสิตต้องถูกปืนของข้าศึกจากบ้านหลังคลอง อำเภอเวียงสะ ได้เข้าไปในที่จังหวัดสุราษฎร์คราวนั้นเข้าไปแล้วก็แปลกใจ เพราะที่สนามบินลงปรากฏว่าหาอาหารบริโภคไม่ได้ และเราก็ไม่อยากเดินไปไหนแต่ความจริงร้านอาหารอยู่ไม่ไกลกันนัก เราไม่รู้จัก เป็นที่แปลกใจมากว่าคนที่นั่น ทำไมไม่มีคนสนใจ และเห็นใจและใส่ใจกับพวกเราผู้ไปจากแดนไกลบ้าง ทุกคนเขามานั่งคุยกันเขาก็เป็นกันเองทุกอย่างสำหรับพวกเขา แต่พวกเราต้องนั่งเฉยๆประเภทที่คนไม่รู้จักกับใคร อันนี้เป็นเรื่องน่าคิด แต่เรียกว่าเห็นจะเป็นเรื่องปกติธรรมดาของชาวสุราษฎร์ธานี บางพวกและบางคณะ แต่หลายพวกหลายคณะเขาอาจจะมีจริยายิ่งไปกว่านี้ แต่ว่าสนามบินคือฐานบินที่นั้นอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่นักบินก็ดีของกองบินก็ดีของฐานบินก็ดี คนทั้งหลายก็ดีเราไปนั่งอยู่ตรงนั้นรู้สึกว่าเป็นคนเป็นตัวประหลาดของคนทุกคนใช่จริงๆนั่งอยู่ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกากว่าจะกลับมาได้ก็เป็นเวลาเกือบ 14 นาฬิกา ไม่มีใครอยากจะทักทายปราศัย ความจริงที่พูดนี้เวลานั้นนั่งอยู่นอกฐานบินไม่ใช่ในฐานบิน เป็นเส้นลาที่คนไปคนมาอยู่เสมอ ทั้งเจ้าหน้าที่ในฐานบินก็ดีคนภายนอกก็ดีไปนั่งอยู่ แต่เราก็ต้องเป็นคนนั่งเศร้านอกจากพันตำรวจเอกสุดินผู้กำกับ หรือร้อยตำรวจโทยุทธนาผู้บังคับหมวด ที่บุกถูกบาดเจ็บพอสมควรที่ไปส่งกับท่านหญิงพอมาถึง เราก็มีเพื่อนคุยนอกจากนั้นไม่มีเพื่อนคุยจริงๆ อาการอย่างนี้ลูกรักรู้สึกว่าจะจืดไปสำหรับคนภาคกลางและภาคเหนือ แต่ภาคใต้เขาอาจจะเห็นว่าเป็นของธรรมดา เมื่อคนไม่รู้จักกันก็ไม่ควรจะคุยกัน การนั่งเครื่องบินไปแล้วก็นั่งเครื่องบินกลับ นั่งเครื่องบินไปคราวนั้นท่านที่นั่งอยู่บนเครื่องบินก่อนเป็นยศพลตรีทหารบก นั่งเครื่องบินกลับเวลานั้นสำหรับคราวนั้นถ้าจำไม่ผิดอาจจะเป็นยศ พลตรีสำหรับนายตำรวจ รู้สึกว่าทั้งสองท่านนี้ จะอยู่ในเกณฑ์ของการเศร้าใจหรือว่าตกใจ ที่ท่านหญิงวิภาวดีรังสิตต้องสิ้นชีวิต เราก็เหงาอีกเหมือนกัน เป็นอันว่าขอเดินทางต่อไป งานกว่าจะเสร็จ ก็ใช้เวลาเกือบ 18 นาฬิกา การเดินทางออกจึงได้สั่งคุณนนทากับคุณสมจิต ให้หาอาหารเตรียมตัวไว้เพราะเกรงว่ากว่าจะถึงกระบี่ ก็จะค่ำมาก เห็นจะไม่ใช่18เป็นเวลา 17 นาฬิกาเศษใกล้ 18 นาฬิกา เวลาเดินทางออกมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี หรืออยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีคราวนี้เรามีแขกพิเศษ มีรถคอยสะกดรอยตามบ้างบางทีก็วิ่งหลีกไปบ้าง เวลาเราจะหลีกเขาเขาก็เดินทางช้าๆบ้าง เป็นที่น่าสังเกตพอออกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีมานิดเดียว รถของหม่อมหลวงวรวัฒน์ซึ่งยางไม่ดีเปลี่ยนมาใหม่ๆก็ปรากฏว่า รถคลาย ต้องจอดแต่ว่ารถสีส้มดัดสันคันนั้นซึ่งมีมะพร้าว 2-3 ลูกมีคนนั่งมา3 คน ก็หลีกไปด้วยความเร็ว เราใช้เวลากันอยู่ชั่วครู่หนึ่ง จึงทำยางเสร็จแล้วก็วิ่งเรื่อยๆปรากฏว่าไปเจอรถสีส้มคันนั้นชะลอความเร็วคอยเราอยู่ข้างหน้า เมื่อเราหลีกไปแล้วเธอก็ขับเร็วขึ้นเป็นที่น่าสังเกต จึงได้เตือนเจ้าหน้าที่ในรถ ว่าการเดินทางนับตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นต้นไปถึงยะลาไปและกลับ นี่ถือว่าเป็นเขตที่มีคนรักเราเป็นพิเศษ รถวิ่งมาใกล้จะถึงคลองลึกอีกเล็กน้อยปรากฏว่าเจ้าต้องแต่งอารวาส ยางที่ใส่มายางในแตกต้องจอดเปลี่ยนยางใหม่ ปรากฏว่าที่จุดนั้นเป็นที่สำคัญ ที่ท่านผู้ก่อการดีทั้งหลายเคยอาละวาด นี่ท่านทั้งหลายเหล่านี้ท่านอยู่ที่ไหนเราก็ไม่ทราบ จึงได้ให้การเร่งรัดกับเจ้าหน้าที่ว่าเกรงว่าจะข้ามตามทาง เมื่อเจ้าหน้าที่ทำการเปลี่ยนยางเสร็จก็เดินทางต่อไปถึงจังหวัดกระบี่ เข้าเขตจังหวัดกระบี่ ก็ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เขาหม่อมหลวงวรวัฒน์นวรัตน์ จัดสถานที่ด้วยจัดอาหารไว้ให้อย่างดี การเข้ามาถึงจังหวัดกระบี่คราวนี้สร้างความชื่นใจให้กับพวกเรามาก เพราะอะไรจังหวัดกระบี่เป็นจังหวัดประวัติศาสตร์อันหนึ่ง ที่ในคราวต่อไปพ่อจะคุยให้ลูกฟัง ทั้งนี้ก็เพราะว่าจังหวัดกระบี่ในสมัยหนึ่งต้องใช้ทำการรบหนัก บริเวณที่สร้างโรงไฟฟ้านี่ปรากฏว่าเป็นบริเวณที่เกิดทำการรบกันอย่างหนัก คนไทยและคนเจ้าของถิ่น คนไทยที่เป็นเจ้าของถิ่นก็มี คนไทยที่จรมาก็ดีจากสุโขทัยมายึดพื้นที่ อาจจะต้องเสียชีวิตบ้างแต่ว่าฝ่ายเจ้าของถิ่นเสียชีวิตมากกว่า ฉะนั้นการรบคราวนั้นเรายังมีการชนะ เป็นความชนะอย่างยิ่งใหญ่ของพ่อขุนรามคำแหง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพ่อขุนรามคำแหง สมัยที่ครองราชย์ในจังหวัดสุโขทัย กำลังของเราที่แผ่ขยายลงมาทางทิศใต้ตกไปถึงสิงคโปร์ และสำหรับมริดวายนี่ก็เป็นของเรา ลูกรักเห็นว่าคนโบราณฉลาด หรือว่าคนโบราณโง่ แต่ถ้าว่าดินแดนแห่งนี้ทางสายใต้ เวลาที่เราเดินทางมานี่เป็นดินแดนของสงคราม สงครามระหว่างพวกรักษาประเทศ กับสงคราม ที่บุคคลผู้ต้องการให้ประเทศเป็นทาสทำสงครามกัน แต่ว่าเรื่องการสงครามนี้นั้นรู้สึกว่าทางสายใต้จะเปลี่ยนลีลาการรบ เป็นการใช้แบบการุญยเทพคือใช้การเมืองมีความเห็นอกเห็นใจ คนที่ต้องอยู่ในเขตบังคับมากกว่าที่ใช้การประหัตประหารคนไทยด้วยกัน นโยบายอย่างนี้ของท่านทางราชการพ่อรู้สึกว่าเป็นที่ประทับใจ ถ้าเราใช้อาวุธขับไล่กันคนดีก็จะกลายเป็นคนร้ายไปด้วย ทั้งนี้ก็เพราะว่าคนดีที่อยู่ในเขตคนร้ายเจ้าอำนาจหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ไม่สามารถจะคุ้มครองได้ เขาก็จะต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจของคนร้ายคนร้ายก็จะบังคับให้จับอาวุธต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ อย่างนี้เราก็จะถือว่าเป็นการประหัตประหารคนดีไปด้วยในตัว เอาละสำหรับเรื่องราวของจังหวัดกระบี่มองดูหน้าเทปไม่พอจะใช้ พ่อจะเล่าให้ลูกท่านหลายฟังในเมื่อโอกาสมาถึงสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ลูกที่รักทุกคนสวัสดี